ให้เสียงภาษาอีสานโดย พ่อใหญ่คม เออมาจากใดอีกเนาะเนาะ
王爷庄家庄王鸡让瓦东家庄，今夜光家光阳家光鸡。อ้ายงามบ่ชุดนี้
โอ้ย หวาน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  ป๊าดโถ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 เจ้ามาใส่สุดนี่ มาคือนางเอกหนังจีนแท้ <laughs> ข้อยละว่ามันหวังจุดเสียนได้สนดอก <laughs> โอ้ยงามหลายงามหลายงามหลาย
งามอยู่บ่อ้าย
งามตัว
อืมอย่ามาหยอกหลายเถาะ
ว้าย มันต้องแบบนี้แหมที่รัก มันจะสิได้เปลี่ยนอารมณ์ตัว มื้อหนึ่งก็ต้องใส่ชุดหนึ่งมื้อหนึ่งก็ต้องใส่ชุดหนึ่งมื้อหนึ่งก็ต้องใส่ชุดหนึ่ง
อ่ะ ข่อยใส่สุดใดข่อยก็งามคือเก่านั่นล่ะ
ว้ายมันก็งามแล้วเนาะเจ้าจังไดก็งามแน่นอนนี่ มันบ่คืออีนั่นอีนั่นน่ะโอ๊ย ข้อยน่ะเบิ่งบ่ได้พอตาเว้ย
โอ้ยอย่าเว้าถึงเขาเถาะ
ว้าย เว้าถึงกะ ข้อยก็บ่ได้ว่าเขางามกว่าเจ้าเด้ล่ะ
เบิ่งติล่ะนิ้วก้อยข่อยนิ้วข่อยงามบ่เจ้าว่านิ้วโป้ข่อย
<laughs>
ยังกังยาเจียกาจงยาจิกวังกี ว่าเจียกวังจีจ้องวังจังจีจงยา
โอ้ย เอามาติดลิ้นติดกันบ่ล่ะ เอามาติดลิ้นติดกันบ่
แป๊ด กูละว่ามันพากันไปไสบ่ได้สุมาอักอยู่ในห้องนี่บ่
เจ้าอย่าเว้าเด้ เจ้าเห็นโนหวานบ่ได้ใส่สุดนางเอกอังกฤษงามขนาด <laughs> บ่คือเจ้า เจ้านี่โอ้ย ผู้ให้ ถึงสุดก็บ่ทันสมัยบ่เร้าใจอารมณ์สามี
นี่มาบอกเด้กูตกจะบาดซะบ้าง ที่นี่ก็เป็นบาร์เนาะ
อืม
ยายฝนจะเบิ่งติล่ะ ข่อยใส่สุดนี้ข่อยเซ็กซี่บ่
แม่นแล้ว เซ็กซี่ <laughs> เซ็กซี่หลายที่รัก
เจ้าน่ะบ่รู้จักเปลี่ยนสร้างอารมณ์ให้ผัว เออคอยเบิ่งเดี๋ยวกูสิไปใส่สุดมามึงถ้าเบิ่งโลด
โอ้ยใส่สุดใดคือเก่านั่นล่ะ
เออมึงถ้าเบิ่งโลดภาษาใส่สุดอังกฤษซื่อมึงถ้าเบิ่งกูใส่มาเดี๋ยวมึงสิซึ้ง
โอ้ยไปโลดไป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 ใส่มาไปจ้างก็บ่ทอดอกหวาด <laughs> เออบัดทีนี้ใส่สุดอิหยังบ้านน้อน้ำฝน
มานี่มาที่นี่มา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 กูสิใส่สุดหมอนี่ล่ะกูสิสร้างอารมณ์มึงนะกูตรวจความดันมึงก่อนนะมามา
โอ้ยเนาะ
อุ้ยมาแม่มามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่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 
เอามึงก็อยากให้กูใส่สุดนั่นสุดดีที่แถมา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 
โอ้ยโอ้ยบ่บ่บ่โอ้ยบ่ไปแล้วไปแล้วกู
อืมเนาะบักผัวอืมเจ้าจะไปใส่สุดอีหยังมาเอี่ยไปพี่แบนโลดใส่สุดหมอแล้วก็ยานตัวมึงอย่ามาเบาเด้อมันมึงคือใส่สุดในหนังจีนเอ้าข่อยคือคนจีนเนาะเห็นบ่ผัวเขาไปแล้วนั่นน่ะเฮ้ยเจ้านี่เราก็เลยหมดอารมณ์เลยเป็นย้อนเจ้านั่นล่ะ